สวัสดีครับเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ตอนนี้ผมกำลังเอาค้างนะครับ เอากิ่งไม้เนี่ยมาทำค้างให้แตงกวาให้ผักเขาขึ้นนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผักเขา โตขึ้นมากแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมขอถือโอกาสนะครับ ถือโอกาสพาทุกคน มาชมสวนผักของผมนะครับ อันนี้คือ ผักข้างหน้าบ้าน แล้วก็ข้างหลังบ้านจะมีเยอะนะครับ มาเลยครับ ครับและนี่ก็คือแปลงข้างบ้านนะครับ อันนี้ก็คือถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว กำลังทำค้างให้เขาขึ้นฮะ ปีนี้ลองปลูกดูว่าเขาจะให้ลูกหรือเปล่า และอันนี้ก็คือแตงกวา อันนี้เป็นแตงกวาฝรั่งนะครับ ขึ้นมาได้งามมากเลย อันนี้ก็คือ ทำค้างให้เขาขึ้นเหมือนกันนะครับ เป็นค้างแบบง่ายๆ จากกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้หลังบ้าน ครับส่วนมาฝั่งทางนี้นะครับ ทางนี้ เพื่อนๆคงจะรู้จักนะครับ คุ้นเคย อันนี้คือมะระนะครับมะระ กำลังขึ้น ค้าง ไม่รู้ว่าเขาจะให้ผลหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอากาศจะร้อนพอหรือเปล่า และนี่ก็คือมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศสีดา ปลูกแซมไว้นะครับ แล้วอันนี้ก็คือสุกินีนะครับ แล้วอันนี้ก็คือ ถั่วพูนะครับ <coughs> ถั่วพูกำลังสูงขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าช้าหน่อยเพราะว่าอากาศเขาไม่ร้อนพอนะครับ แล้วอันนี้ก็สุกินีด้วยนะครับ ดอกเขาร่วง ดอกตัวผู้เขาร่วงแล้ว อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวสองต้นผมปลูกแซมไว้นะครับ แล้วนี้ก็คือมะระอีกนะครับ มะระ ครับเดี๋ยวลองไปดูข้างในนะครับ ข้างในข้างหลังบ้านนะครับ เราไปดูกันข้างหลังบ้าน อันนี้ก็คือพริกนะครับพริกเม็กซิกัน ฮาลาพิโนนะครับ ออกดอกแล้ว อันนี้ก็คือพริกหยวก พริกหยวก กำลังงามเลยครับกำลังงาม แล้วอันนี้ก็คือกระเทียมนะครับเพื่อนๆคงจะจำได้นะครับกระเทียมตัดดอกแล้วใบเขาก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าเหี่ยวแล้วนะครับ หมายความว่าเขากำลังออกหัวนะครับเขากำลังออกหัวอยู่ และนี้ก็คือพริกเหมือนกันนะครับอันนี้พริกหยวก พริกหยวกสีเขียวนะครับ อันนี้ก็พริกหยวก แล้วแปลงนี้นะครับแปลง ในกระถางเนี่ยมันเป็น มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศสีดา cherry tomato อันนี้เขา กำลังออกดอกนะครับออกดอกมาแล้วเดี๋ยวก็ได้ทานแล้ว ครับแปลงมะเขือเทศสีดา ส่วนข้างล่างนะครับข้างล่าง อันนี้คือผักบุ้งนะครับผักบุ้ง ผมปลูกแซมไว้ว่าเขาจะ งอกขึ้นมาหรือเปล่าเขาก็งอกมานะครับนี่ครับ ผักบุ้งเดี๋ยวก็ได้ทานแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็คือมะเขือเทศอีกเหมือนกันนะครับมะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศหัวใหญ่ หัวลูกเขาใหญ่นะครับไม่ใช่มะเขือเทศสีดา นี่นะครับเขาเป็นแบบนี้ ครับแล้วก็ผักบุ้งนะครับข้างล่างผมก็ปลูกผักบุ้งแซมนะครับ อันนี้ก็มะเขือเทศอีกนะครับ เป็นมะเขือเทศจะออกลูกมาเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับเป็นสีเหลืองเหลือง เขากำลังออกดอกนะครับกำลังออกดอก อันนี้ก็มะเขือเทศอีกนะครับ <laughs> มะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศพันธุ์สีแดง ครับ สีแดงมะเขือเทศใหญ่ แล้วต่อไปก็คือมะเขือมันนะครับมะเขือม่วง อันนี้มะเขือม่วงมะเขือไทยมันปลูกไม่ขึ้นนะครับเพาะเมล็ดแล้ว เมล็ดเขาไม่ขึ้น นี่นะครับ อันนี้ก็คือมิ้นท์นะครับสาระแหน่ สาระแหน่เขาจะงอกขึ้นมาทุกปีนะครับ ปลูกครั้งเดียวเขาก็งอกขึ้นมา และนี่ก็คือผักชีไทยนะครับผักชีไทย กำลังออกดอกเลยนะครับเนี่ยออกดอกออกเมล็ดอันนี้ออกเม็ด เล็กๆออกมาแล้วนะครับผักชีไทย ครับและนี่ก็คือผักชีลาวนะครับปลูกไว้ในกระถาง ต้นเขาใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยผมทานได้แล้ว ทานวันละกำนะครับนี่เนี่ยต้นเขาอวบทั้งอวบทั้งใหญ่นะครับ ผักชีลาว อันนี้ก็คือกะหล่ำปลีนะครับกะหล่ำปลี และนี่ก็คือถั่ว อันนี้เป็นถั่วนั่งนะครับถั่วนั่งฝรั่ง ส่วนใบเหล่านี้นะครับ โดนกระต่ายป่าเขาจะออกมากินนะครับออกมากินใบเนี่ย ไม่ได้ทำรั้วไว้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปลูกเยอะ ปล่อยให้เขากินไปสงสารนะครับสงสารเขา อันนี้ก็คือบรอกโคลีนะครับบรอกโคลีเขากำลังออกดอกขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ได้ทานแล้วบรอกโคลี อันนี้ก็คือกล่ำปลีนะครับกล่ำปลีสีแดง ก็จะออกมาเป็นสีแดงนะครับ ครับส่วนต้นเหล่านี้นะครับ เนี่ยต้นเหล่านี้เนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกกันว่า butternut squash หรือว่าฟักทองฝรั่งนะครับ เป็นต้นฟักทองฝรั่ง ต้นเขาเริ่มสูงขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ผมทำค้างให้เขา ขึ้นไปนะครับขึ้นไปอยู่ บนหลังคานี้นะครับ และนี่คือยอดนะครับยอดเขาโผล่มาแล้วนะครับ โผล่มาแล้ว ครับและอันนี้เพื่อนๆคงจะ คุ้นๆนะครับอันนี้ก็คือผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีน ผมปลูกไว้นะครับปลูกไว้บนในแปลงลงดิน ครับ ส่วนทางนี้ก็คือกะหล่ำดอกนะครับอันนี้กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกแปลงนี้เขายังไม่ออกดอกนะครับกำลังโตอยู่ แล้วนี่คือพริก พริกธรรมดานะครับ ไม่ค่อยเผ็ด แล้วอันนี้ก็คือ Brussels sprout นะครับ ต้น Brussels sprout ผมปลูกไว้ 4 ต้น Brussels sprout ก็คือกะหล่ำดาวนั่นเองนะครับ ถ้าแปลแล้วก็เป็นกะหล่ำดาวครับ และแถวนี้ก็คือสลัดนะครับ ผักสลัด และอันนี้ก็คือนะฮะ อันนี้ก็คือ dill dill ก็คือผักชีลาวนั่นเองนะครับ ผมปลูกไว้เนี่ย ปลูกไว้เต็มเลย เพราะว่าผมชอบทานผักชีลาวนะครับ ก็เลยปลูกไว้เยอะครับ แล้วอันนี้ก็คือผักกาดนะครับ ผักสลัด ปลูกไว้ แล้วนี่ก็คือผักเคลนะครับ ผักเคล ผักเคลนี้ผมปลูกไว้ในกระถางนะครับ ในกระถางในช่วงหน้าหนาวผมปลูกไว้ ยกเอาไปไว้ในบ้าน พอถึงช่วงสปริงผมก็เอาลงดินนะครับ ต้นเขาใหญ่ พอเอาลงดินเขาก็แตกใบออกมาแบบเร็วมากนะครับ ก็เลยได้ทานเร็ว นี่นะครับ ทานใบล่างก่อนแล้วก็ค่อยทานไป ทานทีละใบนะครับ ใบล่างเนี่ย เริ่มจากใบล่างนะครับ ผักเคล อันนี้ก็ผักสลัดนะครับ ผักสลัด ครับ และนี่ก็คือสวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับ หลังบ้านเนี่ย หลังบ้านและข้างหลังก็คือป่านะครับ ผมปลูกไว้เหมือนกัน เพื่อความสวยงามนะครับ เพื่อความสมดุลของธรรมชาติ มีทั้งผัก และมีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ ทำเป็นสวนหินเลยนะครับ จัดเป็นสวนหย่อมเป็นสวนหิน ครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณผู้ชมและเพื่อนๆ คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ ผมสุพันธ์ ชุนแสนดี และก็ Frodo พาเล่นพาทำ แล้วค่อยเจอกันคลิปใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ